นี่ผมสัมภาษณ์หมดแล้วนะเนี่ยทั้งโปรโมเตอร์ผู้จัดทั้งพี่วีรพลทั้ง พี่นันผมว่าสัมภาษณ์แล้วมั้ง ประเด็นว่าเขาเห็นแวว
ครับ
อยากให้ โล่เงินชกมวยสากล
ครับ
แล้วโล่เงินเนี่ยรู้สึกว่าถ้าตัวเองชกมวยสากลเนี่ย สะดวกใจไหม
ก็สะดวกครับ ก็เป็นอาวุธที่เราถนัดอยู่แล้ว
เออ
ใช่
ก่อนหน้านี้เคยมีความคิดไหมว่าเราเนี่ยสักวันหนึ่งอยากจะเบนเข็มไปชกมวยสากล
ก็มีบ้างครับมีเหมือนกันครับแต่ก็อยากเอามวยไทยให้เต็มที่
อาเพราะว่ายังสนุกกับมันอยู่มีความสุขกับมันอยู่แล้วก็
ครับ ใช่
ช่วงเวลาของอายุเนี่ย
ครับ
ก็ยังได้อยู่ปีนี้เท่าไรแล้วครับ
22ครับ
22ลูก1เมีย1
ครับ
เมียเอ๊ยไม่ใช่ๆลูกกี่เดือนกี่ปีแล้ว
อ่า5จะเข้า6เดือนครับ
จะเข้า6เดือน นักชกกำปั้นพ่อลูกอ่อน ตอนนี้ก็ตั้งใจเพราะว่าหัวอกคนเป็นพ่อคนอะเนาะ
ครับ
เออๆๆแล้วดูว่าถ้าเป็นชกมวยสากลนี่เรามีสไตล์ที่เราชอบไหม
ก็ <chuckles> ก็ไม่ค่อยได้ศึกษามวยสากลเท่าไร
อาเคยดูคลิปพี่วีรพลชกสากลไหมก็ยัง
ก็ดูพี่พระจันทร์ฉายครับ เพ
อ๋อ
ราะแกเป็น idol ผมเลยครับ <chuckles>
เออๆๆ
ครับ
ก็เลยได้ดูตอนที่แกไปต่อยสากลด้วย
ครับก็ดูคลิปดูอะไรด้วยครับ
แสดงว่าแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งก็เกิดจากตรงนั้นด้วย
ครับ
เขาก็มาจากมวยไทยไง
ครับ
ใช่ไหมเออๆๆแล้วก็มีหมัดซ้ายแล้วถ้าไปฝึกต้องฝึกอะไรเพิ่ม
ครับ ก็ความแม่นสเต็ป
สเต็ปเท้า
ใช่ครับก็ไม่เคยซ้อมสากลครับก็ต้องไปเรียนรู้ครับ
เออ พิกัด118ปอนด์สากลนี่ทำได้ไหมแต่ชั่งก่อนชก1วันนะ
ก็ต้องคุมเอาครับ
อ้อ
ก็ชั่งก่อน1วันน่าจะได้อยู่ครับ
แล้วก็พองขึ้นมาเลยอีกวันหนึ่งชั่งประมาณบ่าย3อีกวันก็ชกประมาณเย็นๆบ่ายๆอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
เออๆๆแต่ถ้ามวยไทยนี่ทำได้ต่ำสุดเท่าไร
ก็ ตอนนี้กลับมาใหม่ก็ขอสตาร์ต124ก่อนครับ124 125
เออ ถ้าชกไปเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยว ถ้าร่างกายเข้าที่ก็ลงมา122 123ได้อยู่ครับ
อา21ไม่เอานะ
ก็21ก็มันบีบเยอะไม่มีแรงครับเอาน้ำหนักที่มีแรงต่อยดีกว่าครับต่อยสนุก
21ต่อยไม่สนุก
ครับ
มันจะลุ้นระหว่างฟื้นกับไม่ฟื้นอยู่
ใช่ครับ
เออๆมีรายการยังอะมวยไทย
ยังครับ
อ๋อเข้าค่ายมากี่วันแล้ว
ก็เพิ่งเข้ามาได้2-3วัน
เออ เมื่อกี้พี่ถามอายุไปยัง
ถามแล้วครับ 22ปี
เท่าไรนะ อุ๊ย22ก็ยัง ทั้งมวยไทยมวยสากลยังได้อีก
ครับ
ยังไม่เบื่อมวยนะ
ยังไม่เบื่อครับยังไม่เบื่อ
เพราะมันหยุดๆหายๆไง
ก็
หลายคนหมดไฟไปแล้ว
ก็มันมีเบื่อบ้างแต่ก็ต้องสู้ครับ <chuckles>
เพราะว่าไม่รู้ทำอาชีพอะไรเหมือนกันที่จะได้เงิน
ใช่ ใช่
แบบนี้เคย
พอลองไปทำงานทำอะไรแล้วมันก็ไม่เหมือนต่อยมวย
เนาะ
ครับ
เคยได้อัดฉีดมากสุดเท่าไร
120,000ครับ
โอ้โฮจากพี่หนุ่มที่เดินสายแล้วก็พี่ลีน่า
ใช่ครับจากทีมงานใช่ครับใช่
ไฟต์ไหนจำได้ไหม120,000
ไฟต์ชนะน็อกเก้ามงคลครับ
อ๋อที่เขาจุก
ครับ
ไปต่อยหรือไปเตะไม่รู้
<chuckles> ก็ทั้งหมดเลยครับ
ใช่เปล่าเตะสุดดอกสุดท้ายแล้วเขาหยุดเลยเปล่า
ทั้งเตะใช่เตะแล้วเขามีอาการก็ต่อยแล้วก็แทงเดินแทง
อา อา เออแฟนๆเราก็น่าก็คิดเหมือนนะถ้าโล่เงินต่อยมวยสากลก็น่าดูสูงเท่าไหร่
106 63ประมาณ
163 พิกัด118ปอนด์ที่เสียเปรียบใครหรือเปล่า
ครับ
ก็ไม่สูงมากแล้วก็ไม่เตี้ย
ครับ
เออหลังจากนี้ก็คงจะได้ฝึกมวยสากลควบคู่กับมวยไทยไปด้วย
ใช่ครับ
แล้วคงจะได้ศึกษาการชกมากขึ้น
ครับ
แล้วมีอะไรที่กังวลไหมถ้าไปชกในเชิงสากล
ก็
กังวลในความเร็วของเราไหมหรือว่ากังวลในอะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรครับก็ ไม่มีอะไรกังวลครับก็
เออก็ดูแล้วก็ ไปได้
ให้ได้ครับ
ไม่ติดอะไร
ครับไม่ติดอะไรครับ
แล้วเรื่องยกทำยังไงอะ สากล12ยกมวยไทย5ยกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปต่อยสากลจริงๆเราก็ต้องซ้อมแบบสากลก็
ก็เดี๋ยวหาวิธีขยายบอร์ดเอา
ใช่
ให้ยืนได้12ยก
ใช่
โอเคขอบคุณครับ